กินขนมหวานก็เยอะทำไมไม่อ้วนเนี่ยเคล็ดลับเลยนะคะ ไปลดข้าวแล้วก็กินของหวานแทนค่ะ เพื่อนก็บอกว่าแบบแกไม่กินข้าวอย่างเงี้ยมันทำให้ผมแกร่วงนะงงเหมือนกันว่าแบบมันจะส่งผลยังไง เราก็ยังอายุน้อยเนาะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะค่ะก็ชื่อแตงกวานะคะ ปัจจุบันก็เปิดร้านเบเกอรี่ร้านเล็ก ๆ อยู่ร้านหนึ่งค่ะ เราก็เรียนสายเบเกอรี่มาเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเราก็ชอบทางด้านนี้เราชอบกินของหวานเราชอบแบบเป็นสายกินอย่างเงี้ยเราก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองด้วยค่ะ เป็นเจ้าของด้วยเป็นคนทำด้วยอย่างงี้ด้วยสูตรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องแบบมานั่งชิมทีละอันเนาะเพราะด้วยความที่เราเปิดร้านเนี่ยถ้าเราไม่ชิมเองเราก็จะไม่รู้รสชาติเป็นยังไงถูกปากลูกค้าไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องผ่าน คิว ซี จากเราก่อน กินขนมหวานก็เยอะทำไมไม่อ้วนเนี่ยเคล็ดลับเลยนะคะ ไปลดข้าวแล้วก็กินของหวานแทนค่ะ เพื่อนก็บอกว่าแบบแกไม่กินข้าวอย่างเงี้ยมันทำให้ผมแกร่วงนะงงเหมือนกันว่าแบบมันจะส่งผลยังไง เราก็ยังอายุน้อยเนาะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหเครียดนะคะ เพราะว่าทำหลายอย่างเลย นอกจากจะดูแลร้านแล้วต้องมาคิดสูตรใหม่ๆเอง อาจจะมีปัญหากับลูกน้องในร้านบ้างอย่างเงี้ยเห็นมีผมอยู่ในมักกะลองค่ะพี่ ก็เลยแบบโอ้โหตกใจมากตอนนั้นมีไปว่าลูกน้องบ้างค่ะว่าแบบทำไมถึงปล่อยให้มีผมหลุดเข้ามาแบบนี้ได้ เขาก็บอกว่าไม่ใช่ฝีมือเขานะ ไม่ใช่ผมของหนูนะ ผมหนูไม่ใช่สีนี้อะไรเงี้ย พอเรามาลองหาต้นตอจริงๆเนาะ มันก็คือผมของหนูเองเนี่ยแหละค่ะ ตอนจะกลับบ้านถอดยูนิฟอร์มถอดหมวกถอดอะไรออกเนาะ ก็มาเห็นว่าตรงหมวกของเราเนี่ยคือผมมันอยู่ในนั้นเยอะมากค่ะพี่ ด้วยความที่ผมหนูร่วงแล้วหนูไม่รู้ตัวเนาะ ตามพงตามพื้นอย่างเงี้ยก็มองไม่เห็น มาเจออยู่ในหมวกคลุมผมเนี่ยก็คือเยอะมากก็ หลังจากที่พอเราเห็นว่าผมเราร่วงแล้วเนาะ ก็อย่างแรกเลยที่เราทำเนี่ยมันต้องเป็นแชมพูแน่นอนเลย ก็เลยลองเปลี่ยนสูตรดู ด้วยอย่างยี่ห้อก็มี สอง สูตร สาม สูตร หนูก็คือลองหมดเลยทุกสูตร ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะพี่ สุดท้ายหนูก็ไปเจอของ Solve Hair ของ Solve Hair ก็คือเขามีทุกอย่างเลย ทั้งวิตามินแบบตอนกลางวัน แล้วก็สูตรกลางคืนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบวิตามินผมที่แบบบำรุงภายนอกอย่างนี้ หรือว่าแชมพูเนี่ยก็คือครบทั้งเซตเลย หนูก็เหมามาเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Solve Hair ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหมอเอิงด้วยค่ะ ด้วยความที่พอเป็นของคุณหมอใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าเออเรามั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว คุณหมอเขาคิดค้นสูตรเองเขาพัฒนาเองอย่างนี้ก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็พกมาด้วยค่ะนี่เป็นตัวแบบสูตร day แล้วก็สูตร night นะคะตัวนี้เป็นสูตรกลางวันตัวนี้เป็นสูตรกลางคืนค่ะหนึ่งกระปุกก็จะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลด้วยกันเนาะตัวเช้า หนึ่ง เม็ดตอนกลางคืนนี้อีก หนึ่ง เม็ดค่ะ มีวิตามินทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชนิดด้วยกันก็คิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วค่ะบำรุงเป็นวิตามินแล้วใช่ไหมคะก็จะมีเป็นแบบแชมพูค่ะแชมพูนี่ก็เราก็จะสระผมบำรุงจากภายนอกเนาะเพราะว่าเราบำรุงจากภายในไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอก็มีเป็นเซรั่มอ่ะอีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์เขาเป็นแบบนี้ค่ะใช้ง่ายมากก็คือแบบผมเราแห้งแบบนี้นะเหมือนน้องแตงกวาอยู่ตอนนี้เลยเราก็ฉีดใส่หัวของเราฟึบฟึบฟึบแล้วเราก็ขยี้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 อย่างเงี้ยค่ะนวดแบบนี้ด้วยนะให้มันเข้าแบบว่าซึมลึกเข้าไปในไรผมเนาะเพราะถ้าเกิดเราไม่นวดเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ข้างนอกเวลาฉีดไปก็แบบเอ้ยมันต้องเขินว่าแบบผู้ชายมาใกล้หัวเราจะมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้กลิ่นเขาหอมกำลังดีเลยค่ะก็หลังจากที่ใช้ทั้งสามตัวนะคะก็คือรู้สึกได้เลยว่าผมแบบว่าแข็งแรงขึ้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างเช่นน้องแตงกวาเนี่ยใช้ไปประมาณสองอาทิตย์ใช่ไหมคะก็คือสางผมเนี่ยไม่มีผมแบบไม่มีผมแบบเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหล่นออกมาเลยถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนนะคือสางอย่างนี้ไม่ได้นะคะสางแบบนี้ก็คือร่วงออกมาเต็มพื้นเลยค่ะแต่นี่ก็คือไม่มีเลยพอหลังจากใช้ไปได้ประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะก็คือรู้สึกได้เลยว่าผมของเราเนี่ยเริ่มมีแบบเหมือนไล่ผมเนาะเริ่มขึ้นมาแบบว่าเชี้ๆอยู่บนหัวอะไรเงี้ยนะตอนแรกก็เห็นก็ตกใจทำไมมัดผมแล้วผมไม่เคยเรียบเลยเพราะว่ามันผมมันกำลังขึ้นใหม่นะคะก็เลยอาจจะยังแบบยาวไม่พอที่เราจะมัดผมเนาะก็จะขึ้นแบบเป็นชี้ๆนิดนึงค่ะแล้วก็พอใช้ได้ไปประมาณสามเดือนก็รู้สึกว่าผมของเราเนี่ยหนาขึ้นค่ะแล้วก็ดูสุขภาพดีดูเงามากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากที่น้องแตงกวาได้ลองทั้งหมดทั้งแชมพูทั้งเซรั่มแล้วก็ทั้งวิตามินเนี่ยก็มั่นใจหายห่วงแน่นอนค่ะว่าลองมาให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องเดียวกับน้องแตงกวานะคะมีแบบผมร่วงอะไรอย่างงี้เนาะบอกเลยว่า Solve Hair อยู่แน่นอนค่ะ